ค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ challenge ค่ะว่าเค้ก3ปอนด์นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง 26 นิ้วนะคะ สามารถนะคะนำไปแช่ในตู้โชว์เค้กวางบนเคาน์เตอร์ไซส์หน้ากว้าง 88 เซน ลึก 55 สูง 66 เซน กับหน้ากว้าง 90 เซนนะคะ ลึก 56 แล้วก็สูง 75 เซนนะคะ วางชั้นไหนได้บ้างแล้วแช่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะมาเริ่มที่ใบแรกเลยนะคะ ใบนี้เนี่ยจะมีความสูง 66 เซนค่ะ แล้วก็วัสดุนะคะจะเป็นสแตนเลส 304 ค่ะ กระจกเนี่ยจะเป็นกระจก 2 ชั้นนะคะ แล้วก็ชั้นวางเนี่ยจะเป็นชั้นวางตะแกรงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเค้ก3ปอนด์เนี่ยแช่ชั้นไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเค้ก3ปอนด์เนี่ยก็คือจะหน้ากว้าง 26 นิ้วนะคะ ถ้าชั้นล่างเนี่ยก็จะได้ประมาณ
3 ก้อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูชั้น 2 กันเลยค่ะ ชั้น 2 ก็สามารถวางได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นชั้นบนสุดค่ะ ค่ะก็สรุปว่าตู้เค้กรุ่นนี้นะคะ ที่เป็นกระจก 2 ชั้นนะคะ ทุกด้านเลยนะคะ รวมถึงบานสไลด์ด้วยนะคะ สามารถวางเค้ก3ปอนด์นะคะ ได้ทุกชั้นเลยนะคะ หน้ากว้าง 26 นิ้วนะคะ ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะได้ประมาณ 3 ก้อนค่ะ ก็รวมแล้วถ้าเค้ก3ปอนด์เนี่ยแช่ในตู้ใบนี้นะคะ ก็จะได้ 9 ก้อนเลยค่ะ ค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูอีกไซส์หนึ่งเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะหน้ากว้าง 90 เซนลึก 56 แล้วก็สูง 75 เซนนะคะ แต่ว่าชั้นของรุ่นนี้เนี่ยเป็นชั้นกระจกค่ะ แต่ว่าเขาจะมีระดับนะคะ ไล่ระดับไม่เหมือนกับตัวตะแกรง ซึ่งก็จะสามารถวางนะคะ ได้แค่ชั้นล่างกับชั้นที่2เดี๋ยวเราไปลองกันดูค่ะว่าวางได้ทั้งหมดกี่ก้อนค่ะ นี่นะคะชั้นล่างเนี่ยก็เขาจะทำเป็นฐานออกแบบเป็นสีดำนะคะ ชั้นล่างเนี่ยก็จะวางได้ประมาณ 3 ก้อนนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยก็คือจะมีไฟ 3 เส้นนะคะ ส่วนตัวตะแกรงเนี่ยจะมีไฟแค่เส้นเดียวค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นชั้นที่ 2 นะคะ ชั้นที่ 2 ก็จะวางได้เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าต้องใส่กระจกเข้าไปก่อนนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีกระจกให้แยกออกมาค่ะ ก็จะวางได้ประมาณ 3 ก้อนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าชั้นบนสุดเนี่ยมันจะไม่สามารถวางได้นะคะ เพราะว่าชั้นบนสุดเนี่ยจะเป็นเหมาะสำหรับเป็นชิ้นเล็กๆมากกว่าค่ะ สรุปแล้วนะคะก็คือถ้าเป็นเค้ก3ปอนด์นะคะ ในตู้รุ่นนี้เนี่ยจะวางได้ประมาณ 6 ก้อนค่ะ ชั้นล่างสุดแล้วก็ชั้นที่2นะคะ ส่วนชั้นบนเนี่ยจะวางไม่ได้ค่ะ จะเหมาะกับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ค่ะและป้าไฟก็จะขอสรุปเลยนะคะ ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ ต้องการจะแช่เค้ก3ปอนด์นะคะ ในตู้โชว์เค้กวางบนเคาน์เตอร์นะคะ ก็คือสามารถแช่ได้เลยนะคะ ทั้ง2ใบนี้นะคะ แต่ว่าหน้ากว้าง 88 เซนชั้นวางตะแกรงเนี่ยสามารถแช่ได้เยอะกว่านะคะ วางได้ทุกชั้นเลยนะคะ ได้ประมาณ 9 ก้อนค่ะ แต่ว่าชั้นวางกระจกนะคะไซส์นี้เนี่ยจะวางได้แค่ชั้นล่าง แล้วก็ชั้น 2 ค่ะ ได้ประมาณ 6 ก้อนค่ะ ชั้นวางตะแกรงนะคะ หน้ากว้าง 88 เซนราคา 27,500 บาทนะคะ แล้วก็ชั้นวางกระจกหน้ากว้าง 90 เซนนะคะ ราคา 27,000 บาทค่ะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจสินค้าทั้ง 2 แบบนี้นะคะ ก็สามารถโทรมาสั่งซื้อได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0634349544 นะคะ หรือว่าทาง LINE ID พิมพ์ตัวแอดแล้วก็โมเดิร์นคูลพิมพ์เล็กค่ะ เรามีหน้าร้าน 4 สาขานะคะ ที่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพพุทธมณฑลสาย 3 นนทบุรี แล้วก็กาญจนบุรีร้านเม่งซินเครื่องเย็นค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ